กล่องนี้กล่องเดียวเอาอยู่ มันจะมีอะไรบ้างข้างในนะครับ ถือแค่กล่องนี้ก็ถ่ายคอนเทนต์ได้เลยนะครับ ภายในกล่อง ไอ้กล่องนี้เนี่ยเป็นกล่องของ GoPro นะครับ แต่ว่าผมเอาไอ้โฟมข้างในออกไป เพื่อที่จะใส่อุปกรณ์ทั้งหมดนี้แทน ทั้งหมดนี้นะครับก็จะมีแน่นอนก็คือ GoPro ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น GoPro พร้อมกับ Media MOD นะครับ GoPro สิบ นี่ พร้อมกับ Media MOD มันจะมี อันนี้เราต้องเปิดฝาไว้นะครับ ก็คือฝาตรงนี้ ก็เปิดออก แล้วก็ใส่เข้าไปกับ Media MOD แบบนี้นะครับ อันนี้มันจะมีแมวตายตัวขนแมวเอาไว้กัน มันคือ pop filter อยู่แต่ว่าผมไม่ได้เอามาด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้ เราไม่ได้ใช้ไมค์ตัวนี้ แต่เราจะใช้ไมค์ของตัวนี้แทนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่สองที่จำเป็นได้ใช้บ่อยมากๆเลยก็คือไมค์ของ DJI นะครับ ไมค์ตัวนี้เนี่ยก็จะมี receiver มี transmitter อยู่ สอง ตัวนะครับ แล้วก็มีตัว dongle ตัวเชื่อมต่อตัวนี้มาให้ สอง อัน ใช้ได้ทั้งกับโทรศัพท์ iPhone นะครับ ไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลย ก็แค่ถือแบบนี้เสียบอันนี้เข้าไป แล้วก็เสียบเข้ากับโทรศัพท์ iPhone ก็ใช้ได้เลยนะครับ สะดวกมากๆ ไม่ต้องลงแอป ไม่ต้องตั้งค่าอะไรเพิ่มเติม ใช้ได้เลย แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยที่ใช้กับตัวนี้เนี่ยไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ dongle ตัวนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวอันนี้ก่อนแล้วกัน Android ก็เหมือนกันนะครับ Type C แบบนี้ แต่ตอนนี้เราไม่ได้ใช้นะครับ เราใช้แค่ receiver แบบนี้ เวลาใช้เนี่ยเราก็หยิบตรงนี้ขึ้นมา เอาตัว Hot Shoe ตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไป อันนี้ผมเสียบคาไว้นี่เลย เพราะว่ามันได้ใช้บ่อย แล้วก็เสียบเข้าแบบนี้ ก็จะได้แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นไม้กันสั่นเป็น gimbal ของ INKEE นะครับ INKEE Falcon Plus ได้ใช้บ่อยมากๆเลยนะครับ จะถือแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะต่อ tripod ข้างล่าง อันนี้มันก็มีมาให้ในในตัวนี้นะครับ จะต่อแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าอันนี้แนะนำว่าตอนที่ใช้งานครั้งแรกเนี่ย ตอนที่เรา set up เนี่ยเราก็ต้องต่อเข้ามานะครับ ต่อเข้ามาก่อน เพื่อที่จะตั้งออก ตั้งออกแบบนี้ อุ้ย ตั้งออกแบบนี้นะครับ เวลาเราจะ set up ตัวกล้องตรงนี้เนาะ ก่อนที่เราจะมา set up เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์อย่างอื่นที่มีอีกก่อนนะครับ ว่ามีอะไรต้องใช้อีกบ้างในนี้ ก็จะมีแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่อันนี้เราก็ซื้อเพิ่มเนาะ อันนี้ผมใส่ในซองซิปเพื่อที่จะได้แยกว่าอันไหนที่ยังไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้แบบเต็มอยู่ อันนี้แบบที่ใช้ไปแล้ว ก็จะเอามาไว้ข้างนอกซองซิปแบบนี้ เวลาชาร์จเนี่ยจะได้จะได้ไม่ไม่สับสนนะครับ ที่ชาร์จตรงนี้นะครับ ก็สะดวกดีเหมือนกัน เวลาเราถ่ายไปแล้วก็ก้อนไหนที่ใช้ไปแล้วเนี่ยเราก็เอามาเสียบแล้วก็เอาไปชาร์จทิ้งไว้นะครับ อันนี้ก็สะดวกดี ส่วนอื่นๆก็อันนี้ก็ใช้น้อยรองลงมานะครับ พวก Dead Cat แบบนี้ ใช้เฉพาะตอนที่เวลาเราถ่ายข้างนอกแล้วมันมีลมมีอะไรต่างๆเนี่ย ก็จะเสียบเข้าไปกับตัว Mic DJI แบบนี้นะครับ ก็หมุนเข้าไปแล้วก็หมุนอย่างนี้ ก็ง่ายมากๆเลย สะดวกมาก มี dead cat อยู่สองอันนะครับ ไมค์สองตัว แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งขาดไม่ได้ อันนี้คือขาดไม่ได้นะครับ ขาดไม่ได้ก็คือตัวสายตัวนี้ อันนี้มันก็มาพร้อมกับตัวไมค์ของ DJI นี้เหมือนกัน มาพร้อมกันนะครับ อันเนี้ยขาดไม่ได้ เพราะว่าเวลาเราจะ set up ตัวนี้เนี่ย มันจะต้องใช้สายนี้นะครับ มาทีนี้เดี๋ยวเรามา set up ตัวนี้กัน อันนี้จะใช้งานจริงนะครับ ใช้งานจริงเลย ดูซิว่า set up ยังไงบ้าง ก็อันดับแรกนะครับ จับตัว gimbal มาอย่างนี้ เอานิ้วชี้เนี่ย ไอ้ที่เป็นปุ่มกดเนี่ย หันออกไปด้านหน้าของเรานะครับ แบบนี้ หันออกไปฝั่งนู้น นิ้วโป้งเอาไว้หันตัวเข้าหาตัวนะครับ จะเห็นว่าอันนี้มันหมุนได้รอบทิศเลย เราจะติดตั้งยังไง ก็จับตรงนี้มา ปึ๊บมาแบบนี้นะครับ ให้อันนี้เข้ามาหาตัวเรา ให้โลโก้เนี่ยอยู่ทางขวามือแบบนี้ แล้วก็จับกล้องของเราเนี่ยแหละครับ มาเอาขานี้ออกมา ปั๊บปั๊บ อ่ะ อันนี้มันเปิดแล้วเนาะ นี่แล้วเราก็ใส่เข้าไป ลองจับเวลาดูก็ได้นะครับว่ามันใช้เวลา set up นานไหม เพราะว่า set up นานอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันกว่าจะถอดแบตตัวนี้ออกมาเนี่ย มันจะต้องถอดออกมาทั้งหมดเลยนะครับ ใช้เวลาอยู่ประมาณ สามสี่ นาทีเป็นอย่างน้อยนะครับ บางครั้งเนี่ย ห้า นาทีก็มี แบตหมดครั้งหนึ่งต้องเสียเวลา set up ตัวนี้ใหม่นะครับ เพราะว่ามันต้องถอดออกมาแบบนี้เลย จะใช้สกรูที่มันมากับไม้กันสั่นนะครับ อันนี้เนี่ย อันนี้มันจะมีแถมมาให้ เพื่อที่จะเอาเข้าไปตรงนี้นะครับ มา ต่อ ปึ๊บ แล้วก็ใช้ประแจหกเหลี่ยมเนี่ยนะครับ แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกา ปึ๊บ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  อันนี้ผมแนะนำนะครับ เป็นทริคที่ใช้งานมาประจำ ทำให้รู้ว่าเฮ้ยทำยังไงมันถึงจะเร็ว เพราะว่าแรกๆเนี่ยก็เสียเวลากับการ calibrate แนว แนวนี้เนี่ย แนวทิวเนี่ยค่อนข้างนาน สมมติว่า สมมติว่ากล้องมันไปด้านหน้าไปเนี่ย มันก็จะคว่ำแบบนี้ แต่ถ้ามันมาด้านหลังมากไป มันก็จะ อ่า พลิกกลับหลังมานะครับ แรกๆเนี่ย โอ้โห ใช้เวลานานมาก กว่าจะ กว่าจะจัดตั้งอันนี้ได้ วิธีการก็คือ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวใส่อันนี้ก่อน ตรงช่อง out นี้นะครับ มี เอช ดี เอ็ม ไอ Mini เอช ดี เอ็ม ไอ ตรงนี้นะครับ Media MOD ตัวนี้ก็ ก็ดีเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยมารีวิวเป็นตัวๆไปอีกทีแล้วกันเนาะ นี่ก็เสียบสายลงไป ปึ๊บ อย่างนี้นะครับ ไอ้สายเนี่ยผมม้วนไว้แบบนี้ มันจะได้ไม่เกะกะนะครับ เนี่ยเห็นไหม มัน มันจะคว่ำ ถ้ามันข้างหลังมา ข้างหลังมากเกินไปนะครับ แต่ถ้าข้างหน้ามากเกินไปมันก็จะคว่ำไปแค่ด้านหน้า ผมแนะนำว่าให้เราหมุนให้มันตึงๆมือประมาณนึงก่อน ไม่ต้องแน่นมากนะครับ เอาแค่ตึงๆมือพอ พอให้เราสามารถที่จะจับปรับได้ ลองหมุนหน้าหลัง อ่า เนี่ยโอเค ถ้าโอเคแล้วเนี่ย เราถึงมาหมุนให้มันแน่นนะครับ ปั๊บ โอเค เรียบร้อยแน่นแล้วนะครับ ทีนี้เวลาใช้งาน เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกการรีวิวการใช้งานตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันจะต้องปรับแกนนี้แนวนี้ด้วย เพราะว่าถ้ามันไม่ไม่ตรงกลางเนี่ย มันก็จะทางขวาบ้าง ทางซ้ายบ้างอย่างนี้นะครับ โอเค มาใช้งานจริง เราก็หยิบไมค์มาอย่างนี้นะครับ สมมติว่าเรามีผู้สัมภาษณ์นะครับ มีพิธีกร แล้วก็เอาไมค์ตรงนี้ไปเหน็บที่คอเขาปุ๊บนะครับ คอเสื้อนะครับ แล้วเราก็เปิด เปิดตัว receiver ตัวนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้มันเปิดอยู่แล้ว อันนี้ตัว receiver เนี่ยนะครับ test test ฮัลโหล เอาไว้ใกล้ใกล้ปาก จะเห็นว่าตัว indicator เนี่ย มันก็จะเด้งขึ้นตามจังหวะการพูดของผมนะครับ นี่แบบนี้ มัน boost ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที หรือว่ามันมีอีกช่องหนึ่งไว้สำหรับมอนิเตอร์ได้ด้วยนะครับ ว่าเสียงที่เราฟังเนี่ยมันโอเคหรือเปล่านะครับ การใช้งานคือเอาไมค์เสียบปุ๊บ แล้วก็เปิดกล้องนะครับ กดตัวนี้ปุ๊บหนึ่งที หน้ากล้องก็จะติดขึ้นมานะครับ พร้อมกับบันทึกเลย มันบันทึกแล้วนะครับ แล้วก็เสียงจากตัว receiver ตัวนี้เนี่ย มันก็จะเข้าสู่ตัว GoPro แล้วเรียบร้อยนะครับ ง่ายมากๆเลย ลำดับสุดท้ายก็คือการเปิดตัว gimbal นะครับ ก็คือกดปุ่มนี้ค้างไว้ หนึ่ง สอง ปึ๊บ นี่ มันก็จะวางจับแนวระนาบต่างๆให้เรานะครับ เห็นว่าเนี่ยเราจะถือปึ๊บปึ๊บ มันก็จะยังคงระดับอยู่ซ้ายขวาอย่างนี้นะครับ ก็พร้อมใช้เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ อันนี้พร้อมใช้แล้ว ทีนี้เวลาเราจะเก็บเนี่ย สมมติว่าเราถ่ายเสร็จแล้วนะครับ เราต้องการจะพักเนี่ย อย่าลืมนะครับ คือเราต้องปิดตัว gimbal ก่อนเสมอนะครับ ก็กดตัวนี้เพื่อให้ gimbal มันหยุดทำงานปุ๊บ พอหยุดทำงานแล้วค่อยมากดปิดตัว GoPro ปั๊บหนึ่งครั้ง มันก็จะปิดแบบนี้ จากนั้นลำดับสุดท้ายคือปิดไมค์ของ ดี เจ ไอ มันจะมีปุ่ม power ตรงนี้นะครับ กดปิดค้างไว้ ปั๊บ นี่ดับละ แล้วก็มาปิดไมค์ตัวนี้ ปึ๊บ มันก็จะสั่น นี่เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้ว นี่คือชุดเซตที่ใช้หลักๆเลย ใช้ด้วยกันประจำเลยนะครับ ก็จะมีทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นลำดับรอบสุดท้ายเนาะ ก็คือมีตัวไม้ gimbal นะครับ ของ INKEE Falcon Plus นะครับ สอง ก็คือตัว GoPro ที่เราจะใช้ สาม คือตัวไมโครโฟนของ ดี เจ ไอ นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกอะ มีชุดแบตเตอรี่อื่นๆนะครับ ที่เราจะใช้ ในนี้ก็จะมีพวกสาย Type C ไว้ชาร์จได้ด้วย เอาไว้ถ่ายข้อมูลได้ด้วยนะครับ เสร็จสรรพทุกอย่างในกล่องเดียวนะครับ อันนี้คือชุด อ่า ชุดคู่ใจแล้วกัน อืม นี่คือชุดคู่ใจนะครับ อันนี้เป็น end credit นะครับ สมมุติว่าเราถ่ายงานเสร็จแล้วเนี่ย เราจะเก็บตัวนี้ เราก็เริ่มต้นตาม step เลยนะครับ ถอดสายก่อนเลย หลังจากที่เราปิดทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ ถอดสายก่อน เก็บไว้ ถอด receiver จะไม่ถอดก็ได้นะครับ <laughs> แต่ผมชอบถอดเพราะว่ามันจะได้เอามาชาร์จแบตในนี้ด้วย นี่พอเสียบเข้าไปปุ๊บ มันก็จะชาร์จแบตให้นะครับ แล้วก็เอาไมโครโฟนมาเก็บ เนี่ยมันมันจะได้ชาร์จแบตในตัว อันนี้มันเป็นแบตเตอรี่ มันเป็น power bank ได้ด้วยนะครับ มันก็เสียบชาร์จ ก็เก็บ ลองดูซิว่าจะเก็บได้ไหม ถอดแค่อันนี้นะครับ หมุนออกแล้วกัน ต้องถอดออกนะครับ อันนี้ก็ขอบ่นนิดนึงแล้วกัน เป็นดีไซน์ของ GoPro ที่ค่อนข้างไม่ค่อยสะดวกนะครับ ไม่ค่อยสะดวกเวลาจะถอดจะใช้งานเนี่ย มันจะต้องมาหมุนตัวสกรูตัวยึดตรงเนี้ยตลอดตลอดเวลาเลย บางทีมันต้องมันมันต้องรวดเร็วนะครับ แต่อันเนี้ยมันมันช้าอยู่ นี่ก็เก็บเข้าไปแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ตามด้วยไอ้เจ้าสิ่งนี้ไมโครโฟน ตั้งขึ้นแบบนี้เลยนะ จะได้มีพื้นที่ตรงนี้วาง tripod นะครับ แล้วก็สายไอ้เนี่ยก็เก็บเข้าไปตรงนี้ ไอ้ตรงตาข่ายเนี่ยพยายามให้มันมากองทางขวานะครับ เพราะว่ามันจะได้มีพื้นที่ให้ตรงเนี้ยปิดได้ แล้วก็วาบชึบปิด เรียบร้อย นี่ชุดคู่ใจนัก content creator นะครับ เรียบร้อย ก็ขอขอบคุณร้านบุญมีคาเฟ่ด้วยนะครับ จังหวัดขอนแก่น บรรยากาศสวยมากๆเลยนะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้ถ่ายรีวิวต่างๆในวันนี้นะครับ